สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไปใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ The Lover ห้วงแห่งความรัก การที่มีพลังงานไพ่ดวงที่มีเสน่ห์การที่พบเจอกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ หรือการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นมือที่3ความรักที่ไม่ได้ชัดเจนนะมีพลังงานไพ่ Page of Cups เป็นไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของการที่เรากลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นในวันนั้น คนที่ไม่แคร์คนที่ไม่สนใจ คนที่รักไปเรื่อย หรือคนที่คบไปเรื่อย ในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมในมุมเดิมในแบบเดิม ในสิ่งที่เราเคยเป็นมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงคำพูดไม่จริงการปกปิดการทำอะไรลับหลัง ใครทำอะไรผิดไว้ความลับกำลังที่จะเปิดเผยมีพลังงานไพ่การปกปิดในความรู้สึก หรือมีคนที่กำลังหวาดระแวงในการกระทำและในคำพูดในตัวของเขาเองนะ ในตอนนี้คนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง หรือคนที่ทำให้คุณเสียใจกำลังได้รับผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณ ไม่มีใครที่เชื่อมั่น ไม่มีใครที่เชื่อใจ ไม่มีใครที่ไว้ใจในตัวของเขานะ หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจหรือหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขา The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยตัวของคุณเอง การที่เรามีเซนส์ในความรู้สึกของเรา เราเป็นฝ่ายที่หยั่งรู้ในเรื่องอนาคตในอนาคตที่เรารู้ล่วงหน้าในเหตุการณ์ข้างหน้าของเรานะ ในเป็นพลังงานให้ความมีเสน่ห์และความโดดเด่นในตัวของเราเอง หรือการเรียนรู้ในช่วงนี้อาจจะมีการที่เราได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวและได้เร็วนะ มีพลังงานให้ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมาก มีคนที่ทำให้ความรู้สึกของเราต้องเจ็บปวด มีพลังงานไพ่การที่ยังลืมเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของเราไม่ได้สำหรับบางท่านนะอาจจะมีการที่ยังมีเรื่องราวคิดเยอะคิดมากในความรู้สึกของเราอยู่หรือในความคิดของเราอยู่ว่าทำไม เราเป็นฝ่ายที่รักเขาทุ่มเทให้กับเขามอบใจให้กับเขาแต่กับสิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความไม่ไว้ใจหรือความไม่ได้ซื่อสัตย์ของคนคนนั้นมีไพ่ของ victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะทุกเส้นทางเดินไม่ได้มีอะไรที่ได้มาง่ายดายมันมีเรื่องราวมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคและปัญหาที่เข้ามา victory แห่งความสำเร็จนี่คือการที่การทำอะไรแล้วอย่างเสมอต้นเสมอปลายคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจคุณเป็นคนที่ทำด้วยความรักคุณเป็นคนที่ทำเพื่อเขาแล้วคุณพร้อมที่จะทุ่มเทคุณพร้อมที่จะเอาใจใส่แต่กับสิ่งที่เขาทำไว้กับเราในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในมุมของเราในแบบของเราในตอนนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังนิ่งและดูถึงสถานการณ์ของคนที่จะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังร้อนรนและร้อนใจที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สำหรับบางท่านอาจมีพลังงานไพ่5เหรียญมีคนที่ทิ้งภาระความรับผิดชอบไว้ให้กับเรานะ5เหรียญนี่คือพลังงานไพ่ความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาวหรือในตอนนี้คนอดีตที่ผ่านมากำลังตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังของเขามันเหมือนกับการที่เขาไม่มีหน้าที่จะกลับมาหาคุณเพราะกับสิ่งที่เขาทำผิดไปมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากนะมีพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบคือความเจ็บปวดและมีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาความเจ็บปวดคุณจะอยู่กับความเป็นจริงและความเป็นไปกับสิ่งที่ผ่านมาเหนื่อยแล้วกับความพยายามเหนื่อยและกับสิ่งที่เราทุ่มเทเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทและให้ใจกับเขาเกินร้อยเต็มร้อยแต่ตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่จะกลับมารักตัวเองและการดูแลและการเอาใจใส่ในตัวของเราเองมากขึ้นมีพลังงานให้7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยความทุ่มเท เป็นพลังงานไพ่การที่คุณเป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างด้วยตัวของเราเองในสิ่งที่เราทำจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราการที่จะผลิดอกออกผลในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรอเขาคนนั้นกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เคยทำผิดกันไปนะมีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้วันเวลาให้กาลเวลาผ่านไปสักเพียงใดมันจะมีการพบเจอกันในอนาคตข้างหน้าในสิ่งที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยเสียใจในสิ่งที่เขาทำไว้กับเราแต่ตอนนี้จะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจและความโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือคุณในวันที่เขามีเส้นทางเดินในเส้นทางเดินของเขาเขาอยากมีคุณเป็นคนที่เคียงข้างและเคียงคู่เป็น10ถ้วยด้วยกันนะ10ถ้วยคือความเติมเต็มคือความเข้าใจความรักในครอบครัวการเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลการห่วงใยซึ่งกันและกันมีพลังงานให้คุณสร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงชาวธาตุ น้ำเป็นคนที่มีแบบแผนและมีความเป็นตัวของตัวเองความสมดุลการ balance ให้กับความรู้สึกมีสิ่งมากมายบางครั้งเราก็เจอกับสิ่งที่ทุกข์เศร้าเสียใจผิดหวังแต่ในสิ่งที่เราผิดหรือในสิ่งที่เราผิดหวังหรือเสียใจไปแล้วเรากลับมาอยู่กับตัวเองการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไตร่ตรองในสิ่งที่เขาทำไว้กับเรานะการถอยออกไปมันเหมือนกับการที่เรากลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของเราเองมากขึ้นในสิ่งที่เราเป็นตัวตนของเรามีพลังงานไพ่รากัสพลังงานไพ่ การเกิดใหม่นะครับเป็นไพ่ของชีวิตที่เติบโตอย่างเป็นธรรมชาติและจินตนาการความสำเร็จและความฝันและความหวังการกลับมาเห็นในจิตลึกๆของเราในความรู้สึกมีอารมณ์และความรู้สึกมากมายที่เข้ามากระทบจิตใจของเราแต่เราจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้าต่อไปในเส้นทางเดินในวันที่เรากำหนดในเส้นทางเดินของเราเองมีพลังงานไพ่เซลติคอสนะครับเป็นไพ่ของ10ใบนะ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานไพ่ใน กับ ในตัวตนของเขานะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะครับมีพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้านะ10ไม้เท้าคือพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบตอนนี้เป็นพลังงานไพ่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังทุ่มเทในหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบในตัวของเขาเองหรือการกระทำที่เป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความมีเสน่ห์ของคุณทำให้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังแอบหึงกำลังแอบหวงคุณอยู่มีพลังงานไพ่7ดาบเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมองภาพคุณมองรูปคุณมองเรื่องราวต่างๆที่เคยผ่านมาในชีวิตของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงวันที่เคยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นวันที่เคยเป็นอนาคตและความหวังและความฝันด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ควีนครับราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจทำด้วยความรู้สึกในอารมณ์และความรู้สึกของเราเป็นพลังงานไพ่ในการที่เราจะมอบใจในตอนนี้แล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากได้หัวใจของคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกของเขาในตอนนี้หัวใจของเขามีแต่เรื่องราวที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจนเป็นพลังงานไพ่การกลับมาเคลียร์ใจหรือตอนนี้เขากำลังยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปว่าคุณยังพร้อมให้โอกาสหรือคุณยังพร้อมเปิดโอกาสหรือในโอกาสที่เขาเคยทำให้โอกาสพังต่อหลายครั้งแล้วแต่ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเหมือนทุกข์ทรมานใจในวันที่ไม่มีคุณนะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตเขาอยากกลับมามั่นคงกับคุณการที่เรารักกันการที่มั่นคงซึ่งกันและกันการใช้หัวใจและความรู้สึก ในความรู้สึกที่พูดคุยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่2ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การโลเลใจโลเลความคิดวกวนตอนนี้มีพลังงานไพ่การที่เขาเป็นฝ่ายที่กำลังชั่งใจในความผิดและในการกระทำที่ผ่านมาของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าในสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวังและเสียใจกับอดีตที่ผ่านมาเป็นพลังงานไพ่การที่เขายอมรับผิดในทุกๆเรื่องและยอมรับผิดในทุกๆอย่างที่เขากระทำไว้กับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากได้โอกาสและอยากขอโอกาสในการเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานคำขอพรหรือเขากำลังกลับมามีสติและกำลังตื่นรู้ว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาในพลังงานไพ่ The Hierophant เนี่ยด้วยสิ่งที่เป็นการอธิษฐานหรือการขอพรเขากำลังขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนในสิ่งที่เขาจะแสดงถึงความรู้สึกออกมานะการที่จะกลับเข้ามาเนี่ยคุณบอกว่าคุณอยากได้รับความมั่นคงและความเชื่อใจคำพูดตรงกับการกระทำคำมั่นคำสัญญาที่ให้ไว้รักษาคำมั่นและคำสัญญานะครับเป็นพลังงานไพ่4เหรียญนะมีพลังงานไพ่ The Fool มีพลังงานไพ่8ดาบมีพลังงานไพ่ความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันอาจจะมีเรื่องราวค้างคาใจของเขามากมายที่เขายังไม่ได้ทำเพื่อคุณนะมันเหมือนมีปมและปัญหากับสิ่งที่เขาผ่านมาในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผิดรู้แล้วว่าในสิ่งที่เขาทำไปมันเป็นฝ่ายเขาที่ผิดการที่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาช่างว่างเปล่าเหลือเกินคุณคือแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวต่อไปคุณคือเส้นทางเดินคุณคือสิ่งที่เขาโหยหาที่สุดในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Empress The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สุดเป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ได้เป็นไพ่แห่งการที่ การเรียนรู้การประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณเคยเรียนรู้นิสัยพฤติกรรมการกระทำนิสัยของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงคำพูดโกหกคุณรู้ถึงคำพูดไม่จริงในสิ่งที่เราให้อภัยเพราะเรารักเพราะเราแคร์เพราะเราห่วงใยแต่การที่ให้อภัยไปแล้วอย่าทำผิดอีกนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงความโหยหามีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากเขากำลังโหยหาคุณอยู่หรือเขากำลังฝากความรู้สึกมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันหวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหามันมีความรู้สึกที่เป็นการที่มีกำแพงของคุณในสิ่งที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจมาเยอะกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาของเราเดอะชริยอดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้คนที่เป็นครูบาอาจารย์ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊แตกคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้าน งานช่างงานซ่อมบำรุงได้สิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ดูนะว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นคุณอาจจะไม่ได้เชื่อใจกับเขาเหมือนแต่ก่อนแต่ตอนนี้เขาจะทำให้คุณไว้ใจและทำให้คุณกลับมาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาจะกลับมาคนที่มีศีลเสมอกันหรือคนที่เท่าเทียมกันคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเขากำลังอธิษฐานให้คุณกลับมาเป็นความจริงสำหรับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาไม่อยากมีคุณเป็นแค่ความฝันเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินและในโลกแห่งความเป็นจริงและในโลกแห่งความเป็นไปความมีเรื่องราวมากมายแต่ในเรื่องราวที่มีคุณเนี่ยคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครคุณเป็นคนที่เหมือนความรู้สึกที่เคยมีร่วมกันเป็นพลังงานไพ่กาที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันอยู่ใจเดียวกันจิตเดียวกันเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกทุกคนพลาดได้พังได้ผิดได้แต่อย่าพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อยนะมีพลังงานไพ่ในดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าในวันที่เขารู้ใจว่าใครคือคนที่รักว่าใครคือคนที่แคร์ว่าใครคือคนที่ผูกพันเขาอยากกลับมามองตากับคนที่คุ้นเคยกับคนที่รู้ใจกับคนที่เข้าใจหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้เขามีคุณอยู่ในหัวใจของเขานะในความห่างไกลเขาอยากกลับไปพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณหรือการที่เขาอยากมีคุณในสิ่งที่เขาอยากพบเจอกับคุณและด้วยความชัดเจนของเขาเขาอยากเห็นหน้าคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากเห็นแววตาที่อบอุ่นรอยยิ้มที่คุ้นเคยแววตาและความรู้สึกที่เขาพูดออกมาจากความรู้สึกก้นบึ้งของหัวใจและความรู้สึกของเขาเป็นความรู้สึกที่เหมือนกันและกันความรู้สึกที่คุณกับเขามีความห่วงใยและความรักและความผูกพันคนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่พร้อมที่จะแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไปนะขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่าในพลังงานของไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ มีพลังงานไพ่6เหรียญนะการช่วยเหลือกันและกันการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนและการห่วงใยและการดูแลเขาอยากกลับมาดูแลใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่ในวันที่เขาไม่เคยแคร์ในวันที่เขาไม่เคยสนใจแต่ตอนนี้คุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจที่เขาขาดหายไปนะมีพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป็นพลังงานไพ่ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ความสดใสของคุณ ความร่าเริงของคุณเขาอยากกลับมารับพลังงานแห่งความอบอุ่นที่คุณมีให้เขาอีกครั้งหนึ่งทุกเรื่องราวอาจจะมีปัญหากันบ้างความขัดแย้งกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างแต่การที่ใช้ความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่ห่วงใยการใช้ความรู้สึกที่พูดออกมาจากเป็นคำพูดที่คุณพูดกับเขาหรือเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณในสิ่งที่เรายังรักกันอยู่ไหมเรายังแคร์กันอยู่ไหมเรายังพร้อมที่จะก้าวเดินในเส้นทางเดินเดียวกันอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ดีแห่งแม่เดทนะครับเดทคือการจบการเลิกราการหย่าร้างเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้เป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความพลัดพรากความเศร้าความเสียใจเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันมีพลังงานไพ่การกลับมากอดคุณไว้มันเหมือนกับตอนเนี้ยเขาเป็นฝ่ายที่ห่วงแหนคุณแอบหึงคุณอยู่แอบหวงคุณมากนะมีพลังงานไพ่ Six of Cup Six of Cup คือพลังงานไพ่ความเป็นอดีตคนเก่าๆคนเดิมๆคิดถึงวันวานคิดถึงสิ่งเก่าๆคิดถึงสิ่งที่คุณกับเขามีร่วมกันในอดีตที่ผ่านมามันเหมือนเรื่องราวเก่าๆที่เราอาจจะไม่อยากซ้ำพลังงานเดิมๆสิ่งเก่าๆคำพูดเดิมๆกับคำพูดเก่าๆของเขาคนนั้นที่เราอาจจะอยากได้รับกับความรู้สึกที่เหมือนเดิมและความรู้สึกที่ห่วงใยและความรู้สึกที่แคร์ใจซึ่งกันและกันมีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เป็นพลังงานไพ่การที่จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันแสงดาวแห่งศรัทธาเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาเขาจะแสดงถึงความรู้สึกและการกระทำของเขาทุกๆอย่างที่ตรงกับความคิดที่ตรงกับความรู้สึกเขาจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขารักคุณแค่ไหนเขาจะทำเพื่อคุณเขาอยากสร้างอนาคตเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจมีการที่วางแผนอนาคตกันไว้ในการเป็นครอบเป็นครัวสำหรับบางท่านอาจเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือสำหรับบางท่านอาจจะเป็นพลังงานการที่ เป็นการที่เราได้มาพบเจอกันและสร้างอนาคตเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกัน Knight of Cup เป็นพลังงานการที่เป็นอัศวินถือถ้วยการกลับเข้ามาง้อข่าวนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามตื้อคุณตามง้อคุณเขาอยากได้รับหัวใจและความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งที่เคยผูกพันที่เคยห่วงใยและที่เคยมีด้วยกันมานะจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน การที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมาแรงดึงดูดแห่งความรู้สึกที่เขาจะขาดคุณไม่ได้ในตอนนี้นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำนะครับให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นพลังงานไพ่เดอะซาโดซานนะครับเป็นพลังงานไพ่ความหลอกลวงความไม่ไว้ใจนะมีพลังงานไพ่อารมณ์และความรู้สึกต่างๆเนี่ยเป็นพลังงานไพ่กิเลสนะครับเป็นไพ่ของความรักความโลภความโกรธความหลงความหวงความหึงความต้องการที่จะเอาชนะกับคนที่เคยรักในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ปลดปล่อยอารมณ์และความรู้สึกในสิ่งที่เป็นปัญหากันมาการลดการที่มีอีโก้หรือการเอาชนะซึ่งกันและกันในตอนนี้เขาจะกลับมาคลั่งรักคุณและโหยหามีแต่คุณในความรู้สึกของเขาเป็นไพ่แห่งการที่มีจิตที่ผูกมัดหรือการที่คุณกับเขามีความหวงแหนซึ่งกันและกันมีไพ่ของ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟการ move on ของเขาในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาไม่อยากอยู่ลำพังโดยที่ไม่มีคุณเขาอยากมีคุณในความรู้สึกของเขาอีกครั้งหนึ่งคนอดีตที่ผ่านมาที่เคยทำผิดเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยที่รู้ใจคุณนะมีพลังงานไพ่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วพัฒนาตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะครับการที่ต่างฝ่ายต่างมีตัวตนเป็นของตัวของแต่ละคนแต่การที่เรามีความรักและความห่วงใยความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการเริ่มต้นใช้ชีวิตร่วมกันการเกื้อกูลการเกื้อหนุนการดูแลในสิ่งที่เราจะดูแลไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles นะมีพลังงานไพ่ในสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งในตัวของคุณเองกับสิ่งที่คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณมอบด้วยหัวใจหรือในตอนเนี้ยเขายอมมาพ่ายแพ้กับหัวใจที่รักของคุณนะในตอนเนี้ยเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่การเดินจากการถอยห่างในค่ำคืนที่ไม่มีคุณหรือเขากำลังโหยหาคุณหนักมากเขาไม่อยากเห็นภาพคุณเลือนลางไปจากความรู้สึกของเขาอีกแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแล้วหวนกลับมาจากคนอดีตเป็นคนที่กลับมาอยู่ในทุกห้วงวันเวลากับคุณขอเวลาให้กับเขาได้แก้ไขในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณวันเวลาเป็นวันเวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์ที่คนคนนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณคือโชคดีคุณคือสิ่งดีที่วันเวลาหาไม่ได้อีกแล้ววันที่ได้อยู่กับคุณเขาอยากมาอยู่ในวันเวลาทุกห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณกับเขาเสมอโชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันคู่สัญญาคู่คนที่จะเหมือนสัญญาร่วมกันมาในตอนนี้คนที่เคยผิดสัญญาอยากกลับมาสัญญากับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีและการเปลี่ยนแปลงของเขาคนนั้นนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ